แดดก็มาลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองบ่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุนใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ชอนชามจะนำเราไปสุขาวาดีรำไรเลี้ยงดวงหรือไทยสหายสุรา
เป็นคนง่ายๆ เหงาก็ช้าง อ้างว้างก็สิง ถูกทิ้งก็ลีโอ ค่ำคืนนี้อยู่กับเพื่อนกับเมาเต็มทีไปเลย
สมมติว่าน้ำตา เธอนอง จากคนนั้นของเธอ ยังหวังรอเธออยู่ จะเฝ้ารอเรื่อยไป ก็แล้วแต่ว่าใจ ของเธอ จะมีใจ
แม่ตำบิดรับบินไม่เคยไปรับได้เลยว่ากู้นอนไหนอยู่